มีพระผู้ทรงศีลองค์หนึ่งได้เห็นเนื้อในอักษรธรรมเขียนจารึกไว้บนก้อนหินศิลาที่เพิ่งพ้นจากพื้นดินในภูผาดงแห่งหนึ่ง ที่พระรูปนี้ได้เดินธุดงค์วิปัสสนากรรมฐานผ่านไป พระผู้ทรงศีลกล่าวว่าโยมเอ๋ยถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ดวงจิตเพราะถึงเวลาแล้วที่สวรรค์จะไม่มีความลับ ถ้าโยมเชื่อก็เป็นกุศลถ้าไม่เชื่อก็เป็นอกุศล จึงขอบอกเล่าสู่ท่านฟังตามคำกล่าวของพระผู้ทรงศีลรูปนี้ คนใจบาปหยาบช้าจะถูกล้างผลาญให้หมด มีบ้านก็ไม่มีคนอยู่มีข้าวก็ไม่มีคนกิน มีทางก็ไม่มีคนเดิน มหันตภัยทั้งเก้าอย่างนี้จะรอดพ้นเฉพาะคนใจบุญคนที่ปฏิบัติตามคำพร้อมสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น รู้แล้วจงบอกต่อกันไปให้รีบเร่งทำแต่ความดีมากกว่าทำบาปกรรมชั่วร้าย ให้ทุกคนเคร่งครัดถือศีลห้าข้อให้ขยันไหว้พระภาวนาให้ทานเพื่อการกุศลอย่างต่อเนื่องศีลห้าข้อได้แก่ หนึ่ง ห้ามเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตใครก็รัก สอง ห้ามลักหรือขโมยเอาสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม ห้ามล่วงเกินเป็นชู้ผู้อื่นเมียผัวคนที่มีเจ้าของ สี่ ห้ามพูดปดหลอกลวงคนอื่นในทางที่ไม่ดีซึ่งเป็นเหตุให้เกิด ความแตกแยกสามัคคีหรือสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ห้า ห้ามดื่มหรือเสพของมึนเมาทั้งหลายทั้งปวง การเตรียมจิตวิญญาณ หนึ่ง ชำระกรรมให้บางเบาโดยหยุดโลภโกรธหลง ทำจิตใจให้สงบเบิกบาน เพราะวันนั้นจะมีผู้ที่เส้นโลหิตในสมองแตกเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพราะเสียงที่ดังกึกก้องไปกระตุ้นเส้นเลือดในสมองให้แตก ดังนั้นต้องปล่อยวางทำจิตให้เป็น บอกจะช่วยได้มาก สอง สำนึกทางจิตวิญญาณ สาม ฝึกการละวาง สี่ มีสติรู้ตัวตลอดเวลา ห้า ฝึกการทำโคสกรรมขออภัยต่อเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้ที่เราล่วงละเมิด ลมพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง จะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนในบริเวณใกล้เคียงอย่างเหลือคณานับ เทือกเขาตะนาวศรีในจังหวัดราชบุรีจะพังทลายลงมา เนื่องจากแผ่นดินไหวที่รุนแรง ซึ่งจะเปิดเผยให้เห็นถึงภูเขาไฟที่ซุกซ่อนอยู่ หลังจากนั้นไม่นาน ภูเขาไฟลูกแรกในประเทศไทยจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง เสียงดังกึกก้องกัมปนาทดังมาถึงกรุงเทพ ทาลาวาจะไหลลงไปยังฝั่งพม่า ไม่นานนัก ระเบิดลูกที่สองและลูกที่สามก็ตามมา ลูกที่สี่จะมีความรุนแรงอย่างถึงที่สุด ซึ่งจะสร้างความอำมหิตให้กับภาคเหนือและภาคอีสานต่อไป ทุกจังหวัดในประเทศไทยต่างก็ได้รับความบอบช้ำด้วยกันทั้งสิ้น จะมากน้อยต่างกันไป บริเวณใดที่มีผู้คนที่มีศีลธรรมอาศัยอยู่ อาจได้รับการปกป้อง บรรเทาภัยพิบัติให้เบาบางลงไปได้บ้าง ข้อมูลทุกอย่างที่กล่าวมานี้ อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่ระดับความรุนแรงจะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน ดังเช่น ภูเขาไฟที่กล่าวว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่หลายแห่งนั้น อาจเกิดระเบิดกึกก้องกัมปนาทรวมกันในสถานที่แห่งเดียวกัน แต่จะมีความรุนแรงมากกว่าปกติ กล่าวคือ อาจจะมีลาวาพุ่งสู่ท้องฟ้าสูงเป็นพิเศษถึง หก กิโลเมตร เป็นต้น ลมจะแรงขึ้นแรงขึ้น เสียงฟ้าเสียงลมจะแผดเสียงกึกก้องดังที่สุด ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เป็นเสียงของพญามัจจุราชที่พิพากษาโลกในด้านความเป็นมนุษย์ คนชั่วทุกคนจะถูกประหารชีวิตและจะตายอย่างทรมาน ไม่เว้นแม้แต่ผู้นำสังคม ผู้นำเศรษฐกิจ ผู้นำลัทธิ ส่วนคนดีจะได้รับการยกเว้น เอาไว้ให้ทำความดี โดยไม่มีอุปสรรคต่อไป มนุษย์ที่รอดชีวิตไปได้ จะเข้าสู่ยุคใหม่ จะมีจิตใจที่ดีงาม และมีอายุขัยที่ยาว จนน่าประหลาดใจ มีอารยธรรมเจริญก้าวหน้า โดยที่ไม่ได้สร้างเทคโนโลยีที่ก่อปัญหาให้กับโลก เหล่าพระอริยะครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้ฝากเตือนและแนะนำให้ทุกท่าน เริ่มสวดมนต์รักษาศีล นั่งสมาธิ เพราะขั้นที่สองกำลังจะเริ่ม ครูบาอาจารย์เล่าว่า มนุษย์จะตายไปครึ่งโลก แต่คนที่มีศีลธรรมก็ไม่เป็นไร เหล่าพระอริยะทั้งหลายทรงแนะนำให้ทุกท่านเริ่มไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีลนั่งสมาธิอย่างจริงจัง ให้ละความโลภ ความโกรธ ความหลงให้มาก แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะขั้นที่สองกำลังจะเริ่ม ขั้นตอนที่หนึ่งเริ่มแล้วด้วยโรคระบาด จากอำนาจกรรมของมนุษย์ทั้งหลาย ขั้นที่สองกำลังจะเริ่ม ท่านไม่สามารถบอกได้ กฎแห่งกรรมยากจะคาดเดา เพราะเหตุไร ถึงแจ้งไม่ได้ถึงรู้เหตุไปกรรมเขาก็เปลี่ยนวิถีของเขาจนได้เพราะแรงกรรมแม้แต่พุทธองค์ก็ไม่สามารถก้าวข้ามได้ต้องอดทนและบำเพ็ญเพียรเท่านั้นจึงจะผ่านวิกฤตไปได้ ทางที่ดีคือปล่อยให้กฎแห่งธรรมชาติรักษาตัวเขาเอง หรือกฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงแท้ยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือกฎเกณฑ์ใดๆและกำลังคัดแยกคนดีคนไม่ดีไว้ที่ใครที่มันตามกฎแห่งกรรมนำพา ในดีมีร้ายทุกอย่างเหมือนดาบสองคม ขอให้ทุกท่านรีบบำเพ็ญภาวนาฟ้าหลังฝนย่อมสว่างสดใส แม้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการยุคศิวิไลใกล้เข้ามา ไม่ไขว่คว้าเอาไว้อีกเมื่อไหร่จะได้พบเจอ ยุคนั้นทรัพย์สมบัติเงินทองกองเต็มแผ่นดินไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยยากมีแต่ผู้มีบุญมีศีลธรรมได้ใช้กัน ต่อไปจะไม่มีโรงพยาบาลตำรวจเพราะการแพทย์สมัยใหม่อายุยืนยาวได้ถึงสองร้อยปี มีแต่คนดีมีศีลธรรมจึงไม่ต้องมีตำรวจ ทั่วโลกประมาณการที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถรอดได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขไหว้พระสวดมนต์รีบบำเพ็ญเพียร อย่าให้เสียเวลาทิ้งไปเปล่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลกคิดดีทำดีสาธุ